ข้อที่สามนะคะจะเป็นในเรื่องของพาราโบลานะโจทย์บอกว่านักเรียนกลุ่มหนึ่งต้องการออกแบบเก้าอี้ซึ่งขามีหน้าตัดเป็นพาราโบลานะอันนี้ชัดเจนนะคะโดยพาราโบลาใหญ่มีความสูงสี่ฟุตระยะของแผ่นรองนั่งห่างจากแกนพาราโบลารูทสามฟุตดังรูปทีนี้เขาบอกว่าถ้าแผ่นรองนั่งขนานกับพื้นและจุดสูงสุดของพาราโบลาเล็กในรูปเท่ากับความสูงของแผ่นรองนั่งจากพื้นแล้วขาของพาราโบลาเล็กกว้างกี่ฟุตอ่าตัวนี้เราต้องมาค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะในโจทย์ที่เขาให้มาแล้วก็รูปที่เขาให้มาตัวนี้นะอ่ะเขาบอกว่าขามันเป็นรูปพาราโบลาใช่ไหมซึ่งมีความสูงสี่ฟุตพาราโบลาใหญ่สูงสี่ฟุตตัวนี้คือพาราโบลาใหญ่เห็นไหมคะลักษณะมันจะเป็นขาพาราโบลาใหญ่ที่เป็นตัวเชื่อมของที่พิงหลังใช่ไหมคะแล้วก็มีพาราโบลาเล็กที่เป็นฐานรองของแผ่นรองนั่งซึ่งแผ่นรองนั่งก็จะขนานกับพื้นเนาะเป็นเก้าอี้ทั่วไปที่เราเจอได้ตามสวนสาธารณะนะคะหรือมุมที่เป็นมุมนั่งเล่นพวกนี้ ทีนี้ความสูงของพาราโบลาใหญ่เนี่ยมันสูงสี่ฟุตใช่ไหมคะพาราโบลาใหญ่คือส่วนนี้จากพื้นสูงขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดเป็นระยะสี่ฟุตนะคะถ้าเราเอามาวาดรูปใหม่อ่ะอันนี้วาดให้เป็นพาราโบลาแบบจริงจังก็จะได้รูปทางฝั่งขวามือระยะสี่ฟุตนั่นแปลว่าแกน y สูงขึ้นมาจะเป็นสี่ฉะนั้นพิกัดจุดตรงนี้จุดยอดของพาราโบลาใหญ่ก็เลยเป็นจุดศูนย์สี่นะคะแกน x เป็นศูนย์เพราะว่าเราจะเริ่มจากจุดศูนย์ศูนย์ให้จุดศูนย์ศูนย์ตัวนี้เป็นจุดของพาราโบลานะคะเป็นจุดกลางของพาราโบลาแล้วก็แกน y ความสูงขึ้นมาเป็นสี่ฟุตใช่ไหมทีนี้ระยะของแผ่นรองนั่งห่างจากแกนพาราโบลารูทสามฟุตระยะของแผ่นรองนั่งอันนี้คือแผ่นรองนั่งของเราเนาะแผ่นรองนั่งแผ่นนี้นะคะห่างจากแกนพาราโบลาซึ่งก็คือแกนกลางตรงนี้ของพาราโบลาใหญ่ห่างออกมารูทสามฟุตฉะนั้นเมื่อเราเอามาวาดเป็นรูปนะคะก็จะได้ออกมาเป็นจุดจุดนี้ซึ่งจุดนี้ระยะของแกน x จะเป็นรูทสามนะคะแต่แกน y ก็คือความสูงจากพื้นมาจนถึงจุดเนี้ยเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันสูงเท่าไหร่ฉะนั้นเราก็เลยกำหนดให้เป็น y หนึ่งนั่นเองนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าแผ่นรองนั่งขนานกับพื้นจุดสูงสุดของพาราโบลาเล็กเท่ากับความสูงของแผ่นรองนั่งจากพื้นแล้วขาของพาราโบลาเล็กกว้างกี่ฟุตสิ่งที่โจทย์ถามก็คือระยะของขาพาราโบลาเล็กตรงนี้ว่ามันมีระยะเท่าไหร่นั่นเอง เราจะมาพิจารณาไปทีละส่วนนะคะ เริ่มที่พาราโบลาใหญ่เนาะ จากจุดพาราโบลาใหญ่ตะกี้นะคะ จุดแกนกลางเนี่ยมันจะเริ่มที่จุดศูนย์ศูนย์ขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็คือจุดศูนย์สี่ใช่ไหม เพราะว่าระยะความสูงนะคะนี่ที่โจทย์ให้มาคือมีความสูงสี่ฟุต ฉะนั้นแกน y ก็จะเป็นสี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ จุดอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือจุดที่เป็นตัว ที่นั่งใช่ไหมคะ ที่เป็นจุดที่นั่งที่ชนกับขาตรงนี้พอดีเป็นระยะรูทสามแล้วทีนี้แกน y ระยะของแกน y เราไม่รู้เราก็เลยกำหนดให้เป็น y หนึ่งเนาะ อ่ะทีนี้เราก็มาหา สมการพาราโบลาจากพาราโบลาใหญ่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมีจุดยอด เอช เค อยู่ที่จุดศูนย์สี่เนาะ ตัวนี้สำคัญนะคะ สมการรูปทั่วไปของสมการพาราโบลาเนาะ y เท่ากับ a คูณกับ x บวก h ทั้งหมดกำลังสองบวก k นะคะ a ตัวนี้เราไม่รู้ค่าคงที่ใช่ไหมเราก็อาจจะกำหนดให้เป็น เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ แทนค่า h ค่า k ที่เรารู้ลงไปในสมการ h เป็นศูนย์ k เป็นสี่นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วก็แก้สมการ x บวกศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมฉันอ่ะ x บวกศูนย์ได้ x นะคะ แล้วก็เอายกกำลังสองก็จะได้เป็น y เท่ากับ เอ หนึ่ง x กำลังสองบวกสี่ออกมาเป็นสมการนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะพิจารณาที่จุด รูทสาม y หนึ่ง ตัวนี้ เอาจุดนี้มาพิจารณาแทนค่าลงไปในสมการ x เป็น รูทสาม y เปลี่ยนเป็น y หนึ่ง นะคะ ฉะนั้นก็เลยจะได้ออกมาเป็น y หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ เปลี่ยน x เป็น รูทสาม ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น รูทสาม ยกกำลังสอง แล้วก็บวกสี่ตัวนี้ ทีนี้ตามสมบัติของ square root เนี่ย ถ้าเป็น square root แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะคะ คำตอบก็จะได้เป็นตัวที่อยู่ข้างใน root เลย ซึ่งก็คือเลขสาม ฉะนั้นจัดรูปแบบสมการใหม่ก็จะได้เป็น y หนึ่ง เท่ากับ สาม เอ หนึ่ง บวกสี่ ต่อมานะคะในส่วนของพาราโบลาเล็กเนาะเรารู้ว่าระยะความสูงของพาราโบลาเล็กเนี่ยมันจะเท่ากับระยะที่เป็น ตัวที่นั่งชนกับพนักพิงใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็จะเป็นระยะของศูนย์ x เป็นศูนย์แล้วก็ y เป็น y หนึ่ง นั่นเองนะจากรูปตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นระยะเดียวกันความสูงเท่ากัน ตัวนี้เป็น y หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น y หนึ่ง ด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้อ่ะเมื่อเราพิจารณาพาราโบลาใหญ่ไปแล้วเราก็มาดูที่พาราโบลาเล็กนะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันเนาะจุด เอช เค คือจุดสูงสุดใช่ไหมคะ เอช เค เท่ากับศูนย์ วาย หนึ่ง เราก็เอามาแทนในสมการทั่วไปของพาราโบลานะคะ ก็จะได้เป็น y นะคะเท่ากับ เอ สอง อ่ะตัวนี้ค่าคงตัวเราก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไรใช่ไหมค่าคงตัวตัวนี้ก็กำหนดให้เป็น เอ สอง แล้วก็แทนค่า h เข้าไป h เป็นศูนย์ k เป็น y หนึ่ง นะคะ ทีนี้จากตัวนี้พอเราได้ออกมาแล้วเนาะเราก็แก้สมการ x บวกศูนย์ได้เป็น x ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเป็น x กำลังสอง ทีนี้ y หนึ่ง เนี่ยเรารู้ค่าของ y หนึ่ง จากฝั่งนี้ที่เราหาได้จากพาราโบลาใหญ่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็เอาค่า y หนึ่ง ที่ได้มาแทนลง ก็จะแทน y หนึ่ง เป็น สาม เอ หนึ่ง บวก สี่ ก็จะทำให้ได้เป็นสมการออกมา คือ y เท่ากับ เอ สอง x กำลังสอง บวก สาม เอ หนึ่ง บวก สี่ นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะพิจารณาที่จุด เค ศูนย์ จุด เค ศูนย์ คืออะไร ตัวนี้ก็คือระยะที่เราต้องการหานั่นเอง แต่เราไม่รู้ว่าระยะของมันตัวนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็กำหนดให้จุดทั้งสองฝั่งของพาราโบลาเล็กเนี่ยเป็นจุด K นะคะ ฉะนั้นมันก็จะมีฝั่งบวกกับฝั่งลบ ก็จะเป็นลบ เค ศูนย์ แล้วก็ฝั่งบวกก็คือ เค ศูนย์ นั่นเอง ทีนี้เราก็มาพิจารณาฝั่งที่เป็นบวกนะคะ จุด เค ศูนย์ เนาะก็คือเปลี่ยนตัวนี้นะคะจาก x เป็น k แล้วก็ y เป็นศูนย์ ฉะนั้นจากสมการที่เราหามาได้เมื่อกี้ก็แทนค่า x เป็น x เป็น k แล้วก็ y เป็นศูนย์ ก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์เท่ากับ เอ สอง k กำลังสองบวก สาม เอ หนึ่ง บวก สี่ ทีนี้เราก็ทำการแก้สมการย้ายข้างเพื่อที่จะให้ได้ค่า k ออกมา แต่ตัวนี้นะคะมันจะติดตัวแปร a อยู่ใช่ไหมมันก็จะไม่ได้เป็นตัวเลขออกมาหรอก แต่เราแค่อยากรู้ว่าค่า k ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ เมื่อเราย้ายข้างแก้สมการก็จะได้ k กำลังสอง ตัวนี้ใช่ไหม สาม เอ จากบวกก็ย้ายมาเป็นลบ สี่ จากบวกย้ายมาลบนะคะ แล้วก็ เอ สอง ที่มันคูณอยู่เนี่ยก็ย้ายมาหารนั่นเองนะ ก็จะได้ k กำลังสองเท่ากับลบ สาม เอ หนึ่ง ลบ สี่ ส่วนด้วย เอ สอง แล้วตัวนี้นะคะมันคือ k กำลังสองใช่ไหมเราต้องการ k เดียวเราก็ใส่ square root เข้าไป จากค่า k ที่เราได้ออกมานะคะ ที่มันติดอยู่ในรูปของ square root ลบ สาม เอ หนึ่ง ลบ สี่ ส่วนด้วย เอ สอง ตัวเนี้ยเรามันไม่ได้เป็นตัวเลขออกมาเลยใช่ไหมซึ่งเราจะต้องมาหาค่าอีก ทีนี้มันติด เอ หนึ่ง เอ สอง อยู่ แล้วก็ในโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า พาราโบลาเล็กกับพาราโบลาใหญ่มันเป็นพาราโบลาเดียวกันนะคะ หรือว่ามันเป็นคนละรูปเขาไม่ได้บอกตัวนี้ชัดเจนเนาะเราก็ใช้การอนุมานเอาว่าพาราโบลาเล็กกับพาราโบลาใหญ่ตัวนี้คือพาราโบลาเดียวกันนะคะ ก็เลยจะได้ค่า เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง ซึ่งถ้า เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง แปลว่า จากสมการที่เราหา k ออกมาเนี่ยเราก็แทน เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เป็นตัวเดียวกันนะคะ เราก็เลยจะได้แทนเป็น a ลงไปเลยเนาะ เมื่อแทนเป็น a ลงไปปุ๊บ ข้างใน square root เนี่ยมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถูกไหมคะ ฉะนั้นลบ สาม เอ ลบ สี่ ส่วนด้วย a ตัวนี้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทีนี้เราก็ต้อง หาก่อนว่าค่า a ที่จะเป็นไปได้เนี่ยมันคือค่าอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อเราลองแทนค่าดูแล้วก็จะได้ค่า a จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ส่วนสามแล้วก็ต้องน้อยกว่าศูนย์นะคะ ถึงจะทำให้อสมการตรงนี้เป็นจริงเนาะ ทีนี้ เราก็จะมาพิจารณาหาค่า a นะคะ เพื่อที่เราจะได้ค่า k จากช่วงคำตอบที่เราได้ออกมา ซึ่งค่า a ที่มันเป็นไปได้ที่พอจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ a เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ถ้า a เป็นลบหนึ่งเอา a เท่ากับลบหนึ่งมาแทนลงใน ค่า สมการของค่า k ตัวนี้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะ ได้ออกมาเป็นบวกลบ square root ลบสามคูณลบหนึ่งลบสี่แล้วก็ส่วนด้วยลบหนึ่งตัวนี้ออกมานะคะ การถอด root จะต้อง มีทั้งค่าบวกและค่าลบใช่ไหมคะ ก็จะเป็นบวกลบ root หนึ่งซึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง เมื่อเราจะหาระยะของ ระยะความยาวของขาพาราโบลาเล็กเนี่ยว่ามันกว้างกี่ฟุตตัวนี้ใช่ไหมคะ จากตัวนี้จากจุดศูนย์มาที่ k ตัวนี้อันนี้คือ หนึ่ง เค ถูกไหมแล้วก็มาฝั่งนี้อันนี้ก็อีก หนึ่ง เค ถูกไหมคะ ฉะนั้นมันก็จะต้องเป็น สอง คูณกับ absolute k ที่ต้องใส่ absolute เพราะว่าเราจะเอาแค่ค่าบวก เพราะมันเป็นระยะทางถูกไหม ฉะนั้นก็เลยจะได้เป็น สอง คูณ หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ สอง นะคะ ซึ่งในเฉลย เฉลยที่สทศเขาเฉลยมาก็เป็น สอง นะคะ เขาก็เฉลยเป็น สอง แต่ว่าโจทย์ข้อนี้มันก็ไม่ชัดเจนอย่างที่บอกเนาะ เราก็ใช้หลักการอนุมานเอานะ หัวใจสำคัญของเรื่องพาราโบลานะคะ ก็คือการจำสมการตัวนี้ให้ได้เนาะ แล้วก็นำไปใช้ในการหาจุดต่างๆให้เป็นนั่นเองนะคะ แต่ตัวนี้โจทย์อาจจะผิดพลาดไปสักนิดนึง เราก็ใช้หลักการอนุมานหรือคาดว่าใช้ความน่าจะเป็นเข้ามาช่วยละกันนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ